สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับน้องดาที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด By ดาค่ะอย่าเพิ่งซื้อรถกับใครถ้ายังไม่คุยข้อเสนอกับน้องดานะคะวันนี้น้องดามีแคมเปญพิเศษนะคะในช่วงของเดือนมอเตอร์โชว์นี้นะคะกับแคมเปญตัวรถสี่ประตูรุ่น XLS นั่นเองนะคะคันนี้ด้านข้างนี้เลยเนาะเป็นสีดำนะคะมาพร้อมกับแคมเปญมอเตอร์โชว์นะคะตอนนี้เนี่ยน้องดาเริ่มแล้วนะคะไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์นะคะส่วนลดราคารถนะคะจากราคารถตอนนี้ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแต่เดี๋ยวจะบอกเลยว่าราคารถจะปรับขึ้นวันที่หนึ่งมีนานี้นะคะก็เดี๋ยวตอนนี้จะมีแคมเปญนะคะที่เป็นราคารถอยู่ที่เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเนาะเพราะเดี๋ยวราคารถจะปรับขึ้น ห้าพัน บาทนั่นเองนะคะในวันที่หนึ่งมกรานี้นะคะแต่แคมเปญยังเป็นราคาพิเศษสี่ประตู เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นหรือลูกค้าจะเลือกไปแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะพร้อมฟรีชุดแต่งเต็มก็ได้เลยนะคะหรือจะเลือกออกรถแบบชุดแต่งเต็มคันนี้นะคะก็ออกรถที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนะคะวันนี้น้องดาพารับชมรถคันนี้เป็นสี่ประตู XLS เกียร์ออโต้สีดำตกแต่งนะคะทำสี two-tone ที่เป็นตัดกับสีเหลืองนั่นเองนะคะ อย่างที่น้องดาแจ้งไปเลยเนาะชอบสีไหนนะคะเอาที่สีที่ตัวเองชอบเลยเราตกแต่งให้ลูกค้าได้หมดตามสไตล์ที่ลูกค้าชื่นชอบเลยนะเดี๋ยวนาพารับชมรถแต่งคันนี้กันหล่อมากๆนะคะและดูโดดเด่นมากเช่นกันเลยนะคะไปเลยค่ะในส่วนของตัวชุดหน้าคันนี้นะลูกค้าน้องดาให้ทำการเปลี่ยนชุดหน้าเป็นตัวชุดหน้าของตัว Victor Gen สอง นั่นเองนะคะก็คือจะเป็นตัวล่าสุดนะจะมีกระจังหน้านะคะที่เป็นกระจังหน้าของ Victor ทรงแนวตรงนะคะสีดำเงานั่นเองค่ะพร้อมกับไฟ mini light ด้านบนที่เป็นสีขาวค่ะแล้วก็ตัวแผ่นเพจโลโก้ของตัว Victor ค่ะคันนี้นะคะลูกค้าติดตั้งของตัวโลโก้ด้านหน้าของตัวเป็นลายม้ามัสแตงนั่นเองนะนะถ้าไม่ชอบก็เป็น clean clean เรียบๆได้เช่นกันนะ ไฟ แอล อี ดี คู่หน้านะคะทั้งสองฝั่งนะเป็น แอล อี ดี มาให้นะคะของตัวเอกลักษณ์ Victor นะคะในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านั่นเองนะคะคันนี้ทำสีเดียวกับตัวรถเลยเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะตัวไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานน้องดามีมาให้แล้วนะคะตัวใหม่รถคันนี้เป็นตัวที่รองรับ Euro Five มาให้แล้วเป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะคะเป็นตัวที่ Minor Change มาให้แล้วเรียบร้อยนะด้านล่างมีติดคำว่า Victor มาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีห่วงลากจูงให้หนึ่งตำแหน่งนะคะ อ่ะกันต่อเลยนะคะในส่วนของตัวโคมไฟหน้าเป็นโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นั่นเองนะคะคือไฟวิ่งกลางวันนะคะแล้วก็เป็นตัวชุดครอบไฟหน้าที่ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานถัดขึ้นไปด้านบนนะคะที่พี่ๆเห็นนะคะคันนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตขนาดใหญ่นั่นเองเต็มฝากระโปรงตัวรถเลยแต่ไม่บดบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่ของตัวรถนะคะเพราะรถฟอร์ดเราเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะทำสี two-tone นะคะเป็นสีดำกับเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยกับสีดำด้านแล้วก็ลูกค้าเลือกโลโก้เป็นโลโก้ม้ามัสแตงทำตัวรถเป็นม้าสีเหลืองนั่นเองค่ะแหม ก็ดูแหวกแนวดูสวยงามนะคะ สีส้ม สีแดง สีเหลือง สีม่วงทำได้หมดเลยนะคะ เอาที่ลูกค้าชื่นชอบเลยนะ สำหรับตัว Victor นะคะ มีชุด คิ้วล้อมาให้เพิ่มเติมในตัวชุดนะคะ ก็จะเป็น Victor ทำสีดำเงานะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ถ้าลูกค้าไม่ชอบดำเงาทำสีดำด้านได้เลยนะคะ หรืออยากจะได้แบบตัวชุด Victor เป็นสีเหลืองเหมือนตัวรถก็ทำได้เช่นกันนะคะ สั่งทำได้นะในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ คันนี้น้องดาทำการเปลี่ยนล้อแม็กจากล้อ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้เนาะตัวล้อเดิมเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ลายเขากวางนะคะ เป็นดำเงาเหมือนกันกับตัวรถเลยนะคะ จับคู่กับตัวยางโตโยชายนะคะ คันนี้เนาะสเปคยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ คันนี้นะคะ เต็มซุ้มล้อเลยนะคะ ไม่ทำช่วงล่างนะ คันนี้ก็คือขับขี่ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ให้ความปลอดภัยกับตัวรถได้ดี แล้วก็ได้ความเท่ดูหรูหราสปอร์ตด้วยนะคะ เต็มซุ้มล้อเลยเนาะอืม สำหรับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ คันนี้ก็ตัวเป็นตัวที่รองรับยูโรไฟมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกมองข้างเป็นตัวใหม่สีเดียวกับอ่าเป็นเป็นสีดำด้าน มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมกับลายสติกเกอร์ เป็นม้าทะยานคันนี้มีม้าสามม้าเนาะ ด้านหน้ากระจังนะคะ แล้วก็ฝากระโปรง แล้วก็ที่ตัวรถนะคะ เป็นลายม้านะคะ เต็มตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นลายยาง ด้านหลังเป็นคำว่า Ford แบบนี้ เป็นสีเหลือง คันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองโทนเป็นเหลืองไข่นะคะ น้องดาเคยติดตั้งทำเป็นสีเหลืองแบบโทนแบบสว่างกว่านี้ก็มีนะ เข้าไปดูคลิปด้านล่างได้นะคะ คันนั้นก็ตกแต่งสีเหลืองเหมือนกันนะ คันนี้เป็นสีโทนแบบสีไข่นะคะ ก็ดูสไตล์อีกแบบนึงสวยงามเหมือนกันนะคะ คันนี้เนาะจัดเต็มมากๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ ด้ามจับเป็นสีดำด้านให้รองเบ้ากันรอยนะคะ เป็นแบบดำด้านพร้อมกับตัวฟิล์มคันนี้น้องดาติดตั้งฟิล์มเซรามิกรับประกัน สิบ ปี เป็นตัวฟิล์มความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะกันศาสตร์บานหน้าบานผู้โดยสารน้องดาติดตั้งให้ครบถ้วนเรียบร้อยเลยค่ะ มาด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังติด roll bar เหล็ก Outrander นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมเหมือนกันนะคะทำสีสลักตรง Outrander เป็นสีเหลืองให้แบบตัวเดียวกับที่สไตล์สีสีเดียวกับสติกเกอร์เลยนะ ตัวนี้ก็เข้ากันมากๆนะคะ ตัวนี้นะอ่าไฟท้ายนะคะ ต้องดาอัปเกรดให้เป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบค่ะ คันนี้ก็ถ้าลูกค้าชื่นชอบ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ได้เหมือนกันนะคะ พร้อมกับชุดครอบไฟท้ายมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ติดกับท้าย Ford Ford เป็นแบบนี้ทำเป็น Ford สีดำด้านตัดกับสีเหลืองนั่นเองรอบคันแบบนี้เลยค่ะ ก็ดูสวยงามแปลกใหม่ดีนะคะ แล้วก็โดดเด่นในท้องตลาดด้วยก็ใช้งานแล้วก็มีแต่คนมองเนาะ ไฟเบรกดวงที่สาม กล้องโลโก้ถอยหลังมีมาให้อะคริลิกคำว่า Ranger ปั๊มนูนเป็นสีดำเงานั่นเองค่ะกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานน้องนามีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็กระบะ liner เรา อ่าเป็นกระบะ liner แท้จาก Ford แบบเรียบแบบนี้นั่งได้ไม่เจ็บก้นนะคะรองรับไม้พาเลทได้นะคะ ขนาดสามารถวางไม้พาเลทได้เลยนะคะ มีใบบรรทัดให้เรียบร้อยเลย ถ้าลูกค้าอยากได้ส่งตัวตัวโช้คหรือเส้นผ่อนแรงเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งน้องดาติดตั้งเพิ่มเติมมาให้ได้ด้วยนะคะ อ่ามีบันไดปีนขึ้นหยิบสัมภาระต่างๆด้านบนได้ภายในตัวรถกันค่ะ ภายในตัวรถเป็นเบาะหนังแล้วในตัวรุ่นที่เป็น สองพันยี่สิบห้า นะคะ มีตัวเบาะที่รองรับ ไอโซฟิกมาให้แล้วนะคะ ภายในนะแบบนี้เลยค่ะแอร์นะคะ เรามีตอนเรามีแอร์ด้านหน้ามาถึงด้านหลังความเย็นเย็นพอสมควรนะคะ มีช่องตัวเสียบบุหรี่มาให้ power outlet หนึ่งช่องมาให้ด้านหลังนะคะอ่า ตอนหน้านะคะ ตอนหน้าก็เป็นเบาะหนังเลยลายเดียวกับตัวรุ่นสปอร์ตเลยค่ะพี่ๆนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ แบบนี้เลย หน้าจอเรือนไมล์หลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เราสามารถ ปบกดปุ่มด้านขวามือนะคะของพวงมาลัยเพื่อเลือกดูค่าน้ำมันต่างๆนะคะ จากปุ่ม ด้านด้านด้านขวามือของตัวพวงมาลัยได้เลยนะ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุมที่อยู่ตรงหน้าจอตรงกลางขนาดเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตัวนี้ได้นะ หน้าจอขนาดตรงกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass Sync สี่ โฟร์ เอ รถคันนี้เราสามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือของเราเองได้ ล็อกรถกดล็อกรถไขล็อกรถผ่านมือถือของเราเองได้ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่เรามีให้นั่นเองค่ะอืม ถุงลมนิรภัยเรามีมาให้ หก ตำแหน่ง หก จุดด้วยกันพร้อมกับระบบความปลอดภัยช่วงล่าง เอ บี เอส อี บี ดี นะคะรองป้องกันการพลิกคว่ำมีมาให้ครบถ้วนเลย ออกรถ สี่ ประตูราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีที่ไหนที่ราคารถ สี่ ประตูออโต้ราคานี้แล้วถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจออกรถตัว สี่ ประตูหรือทุกรุ่นที่เป็นตัวรุ่น Ford นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด ที่นั่ง Everest หรือตัว Raptor สามารถติดต่อหาน้องดาตามเบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ได้เลยนะคะ น้องดามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่หน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะนำรถหล่อๆแบบนี้ส่งให้ถึงที่หน้าบ้านฟรีเช่นกันเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมด้วยนะคะเป็นช่อง subscribe เพิ่มเติมแล้วก็ฝากคลิปทุกคลิปที่น้องดาลงไปด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่ทำเรื่องจองออนไลน์กับน้องดานะคะตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันเรื่อยๆนะคะน้องดาเปิดให้สุดทุกคันแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ